เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป ช่วง ส่องปัญหารถใหม่ สวัสดีชาว Z-Element Channel วันนี้มาเจอกับช่วงใหม่ของเรานั่นก็คือ ช่วงส่องปัญหารถใหม่ โดยเราจะพยายามรวบรวมปัญหา Defect ต่างๆของรถยนต์ที่เป็นโมเดลใหม่ และอยู่ในช่วงของการเปิดตัว และส่งมอบไม่เกิน หนึ่ง หรือ สอง ปีราวๆนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารถที่เป็นโมเดลใหม่ มักจะเกิด Defect หรือปัญหา อาการที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆของรถยนต์ใหม่ ที่อาจจะพบเจอกันได้ อยู่ที่ว่ารุ่นไหน หรือแบรนด์ใดจะพบปัญหามากน้อย หรือหนักเบาแตกต่างกันไป และที่สำคัญต้องดูแนวทางและระยะเวลาในการเร่งแก้ปัญหาของผู้ผลิตควบคู่กันไปด้วย ซึ่งคิดว่าข้อมูลเหล่านี้คือสิ่งที่หลายๆคนกำลังมองหาเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจเพื่อซื้อรถสักคัน และแน่นอนว่าไม่มีสื่อเจ้าใดที่จะมานั่งรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาบอกท่านผู้ชมอย่างแน่นอน ไหนจะค่าโฆษณา ค่าสปอนเซอร์ และอะไรหลายๆอย่าง ย่อมเกิดความเกรงอกเกรงใจที่จะนำเสนอ หรือนำเสนอแค่ประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่โตเท่านั้น และสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการโดนด่า หรือไม่พอใจจากสาวกของค่ายนั้นๆ แต่เราเองก็เลือกที่จะทำคอนเทนต์นี้ เพราะคิดว่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าซุกปัญหาไว้ใต้พรม หรือมีปัญหาก็เก็บไว้ในใจ อวยแต่เรื่องดีๆ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ อย่างน้อยๆ ก็จะได้เป็นข้อมูลที่ผู้สนใจที่จะซื้อรถยนต์รุ่นดังกล่าว จะได้เตรียมตัวเตรียมใจรับมือ หรือเข้าใจได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องแก้ไขหรือดำเนินการอย่างไร ควรหลีกเลี่ยงยังไม่ซื้อ หรืออาจจะยังรอดูการแก้ปัญหา การแก้ไขปรับปรุงของทางค่ายรถเสียก่อน จึงขอให้ทุกๆท่านรับชมกันด้วยใจที่เป็นกลาง และช่วยกันแนะนำถึงแนวทางการแก้ไข หรือการใช้งานที่ถูกต้อง หรือการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์จะดีกว่า และเกิดประโยชน์จริงสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญปัญหาเหล่านั้น และขอแจ้งให้ทราบอีกนิดนะครับว่าปัญหาต่างๆ ที่ได้นำเสนอต่อไปนี้นั้น เป็นเพียงปัญหาของสมาชิกผู้ใช้งานจริงบางส่วนเท่านั้น ที่ได้นำข้อมูลมาเผยแพร่ในโซเชียล แต่ยังมีคนอีกกลุ่มที่ไม่ได้เล่น หรือไม่ได้เปิดเผยข้อมูลต่างๆผ่านทางโลกออนไลน์ ฉะนั้นแล้วข้อมูลเหล่านี้จึงไม่สามารถนำไปอ้างอิงเป็นตัวเลขทางสถิติ หรือนำไปตัดสินได้ว่า รถรุ่นดังกล่าวมีปัญหามากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับยอดจำหน่าย และเป็นเพียงปัญหาที่เกิดขึ้นกับในบางคันเท่านั้นนะครับ เอาละครับ เกริ่นมาซะยืดยาวเพราะหวังเพียงว่าสมาชิกจะได้เข้าใจในเจตนารมณ์ที่แท้จริง และไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง หรือดิสเครดิตแต่อย่างใด ไม่มีใครจ้าง หรือให้การสนับสนุนจากค่ายอื่นๆแต่อย่างใด เราจะพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลในทุกๆค่าย โดยเฉพาะในรุ่นยอดนิยม ซึ่งในวันนี้เองเราขอนำเสนอประเด็นปัญหาของรถใหม่ทางค่าย Honda ในรุ่น HR-V e:HEV นั่นเอง ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่า HONDA HR-V e:HEV โฉมปัจจุบันนี้ ได้เปิดตัวในประเทศไทยของเราในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา หรือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง และก็เริ่มส่งมอบได้คือในช่วงธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมาถึงในตอนนี้ก็ถือว่าส่งมอบมาได้ราว หก เดือน หรือครึ่งปีแล้วนั่นเอง และด้วยการเปิดตัวมาในภาวะเศรษฐกิจโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า และปัญหาข้าวของแพง น้ำมันแพง รวมไปถึงผลกระทบจากสงคราม ซึ่งทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนชิปประมวลผลที่จำเป็น และผลจากโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ผลิตชิ้นส่วนล่าช้า ประกอบกับ HR-V ก็ได้รับความนิยม ความสนใจจากลูกค้าชาวไทยค่อนข้างสูง จนทำให้เกิดปัญหาแรกที่เราจะนำเสนอนั่นก็คือ ปัญหาการรอรถนานถึงนานมากๆ เชื่อหรือไม่ครับว่าสมาชิกหลายๆท่าน จองรถตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ตั้งแต่ช่วงธันวาคม หรือตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ตามในช่วงมกราคมที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันยังมีหลายรายนะครับที่ยังไม่ได้รับรถเลย ซึ่งการรอรถที่มีโรงงานผลิตในประเทศ ถ้าเกิน สาม เดือนขึ้นไป ก็ถือว่าค่อนข้างนานมาก และนี่ถ้านับเวลาจริงๆแล้วสำหรับพวกเขา ก็ปาเข้าไป ห้าถึงหก เดือนเลยก็ว่าได้ คนที่รอได้ก็ถือว่ามีความอดทนสูงเอามากๆ เพราะการซื้อของสักชิ้นโดยธรรมชาติของคนเรานั้น ก็ย่อมอยากได้ของในทันที แต่นี่ไฟแนนซ์ก็ผ่าน ชุดแต่งก็เตรียมไว้พร้อม รอแค่รถมาอย่างเดียวนี่มันโคตรทรมานจิตใจเอามากๆเลย ซึ่งก็มีหลายรายที่อดทนรอไม่ไหว ก็ได้ตัดสินใจทิ้งจอง แล้วก็ไปซื้อเจ้าอื่น ก็มีเยอะเหมือนกัน ซึ่งทางผมเองก็เคยได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเซลล์ของศูนย์ ฮอนด้า ศูนย์หนึ่ง ในต่างจังหวัด พบว่าในเดือนเดือนหนึ่งนั้น มีรถยนต์ HONDA HR-V มาลงในแต่ละศูนย์ มากสุดเพียง สามถึงห้า คัน และก็คละสีคละรุ่นกันไป และบางศูนย์ไม่มีแม้กระทั่งรถให้ทดลองขับ หรือรถที่จอดในโชว์รูมเสียด้วยซ้ำ ซึ่งคงไม่ต้องบอกนะครับว่าความต้องการของลูกค้าชาวไทยนั้นมีมากขนาดไหน แต่เมื่อดูยอดผลิตและการส่งมอบกลับดูไม่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าชาวไทยเอาเสียเลย ซึ่งในขณะเดียวกัน ฮอนด้า ประเทศไทยก็ได้ออกประกาศผ่านทางหน้าเว็บไซต์ เกี่ยวกับกรณีการส่งมอบรถที่ล่าช้า ว่าปัญหาส่วนใหญ่นั้นมีผลเนื่องมาจากปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ซัพพลายเออร์บางรายไม่สามารถส่งมอบชิ้นส่วนได้ตามกำหนด ทำให้การผลิตนั้นล่าช้าออกไป แล้วก็ทำให้ไม่สามารถกำหนดการระยะเวลาการส่งมอบได้ตามแผนการผลิตเดิม โดยทาง ฮอนด้า เองก็ได้รับปากว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถในการผลิตรถเพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้า และหลังๆมาก็เริ่มมีข่าวการแซงคิว เกิดดราม่ากันขึ้นหนาหูเรื่อยๆ เพราะบางคนจองเมื่อวานแต่ได้รับรถภายใน สองสาม วันถัดไปก็มี หรือมีบางท่านแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการยอมไม่รับของแถม และต้องยอมจ่ายค่าเคลือบสี หรือรับข้อเสนออื่นๆจากทางศูนย์บริการ ซึ่งราคาที่ต้องจ่ายก็หลากหลายหมื่น เพื่อแลกกับการได้รับรถไวขึ้นจากข้อเสนอของผู้ขาย หรือแม้กระทั่งยอมรับดอกเบี้ยเงินดาวน์และพ่วงประกันที่แพงกว่าปกติก็มี ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่เท็จจริงอย่างไร และเริ่มได้รับข้อมูลบ่อยขึ้นในกลุ่มคลับต่างๆ ทางผู้ฟังท่านใดเคยเจอเคสแบบไหน ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ถ้ามีเคสแบบนี้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นการซ้ำเติมคนที่พยายามอดทนรอเป็นอย่างมากเลย และต่อมาก็คือปัญหาที่สองนะครับ ที่เป็นเรื่องของงานประกอบหรือการหลุด คิว ซี ก็มีให้เห็น ซึ่งก็ถือเป็นอีกปัญหาที่พบเจอได้ในรถยนต์ใหม่ แต่แบรนด์ชั้นนำอย่าง ฮอนด้า เอง ก็ไม่คิดว่าจะมีหลุดแบบน่าเกลียดออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นมีเคสหนึ่งที่แชร์เรื่องราวแผงบังแดดหลุดห้อยตองแต่ง ทั้งๆที่รถยนต์เพิ่งใช้งานได้ไม่กี่สัปดาห์ แต่ก็ได้กลับไปแก้ไขกับศูนย์บริการเรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาอะไร และมีอีกหนึ่งเคสนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็น เพราะว่ามีหลายๆเพจนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ก็ได้แชร์ประเด็นนี้ออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของงานประกอบที่พบว่ามุมของฝากระโปรงหน้ากับตัวถังมีการขบกันจนสีกระเทาะออกมา ซึ่งน่าจะเกิดจากการติดตั้งฝากระโปรงที่ทำมุมองศาไม่ balance กัน ซึ่งเคสนี้ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะน่าจะมีการทดสอบการเปิดปิดฝากระโปรงหลายรอบอยู่ไม่น้อย ก่อนที่จะปล่อยรถออกมา แต่เคสนี้ก็ได้รับการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้ว และนอกจากนี้ยังมีเคสลักษณะคล้ายๆกันนี้อยู่อีกหลายเคส เช่น ขอบซ้ายขวาของฝาท้ายมีระยะห่างที่ไม่เท่ากัน และบางรายเกิดการเบียดกันของฝาท้ายกับตัวถัง ทำให้เกิดการกระเทาะของสีตัวถังด้วยเช่นกัน ซึ่งผู้จำหน่ายเองก็รับผิดชอบด้วยการเรียกเข้าไปเก็บสีและติดตั้งฝาท้ายใหม่ ปัญหาเรื่องงานประกอบนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเคสนะครับที่มาแชร์ประเด็นปัญหาแผงข้างประตูฝั่งคนขับของเขานะฮะ ซึ่งรถคันนี้ใช้งานมาประมาณ เจ็ดพัน กิโลแล้ว ก็พบว่าแผงข้างประตูเนี่ยมันมีการอ้าออกมานะฮะ ประกบกันไม่สนิท แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับ กลัวใช้งานแล้วจะหลุดติดมือออกมานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของงานประกอบนั่นเองนะฮะ และมีอีกเคสที่น่าจะเกี่ยวกับงานประกอบ นั่นก็คือกระจกมองข้างกางหรือพับได้ไม่สุด ซึ่งอาจจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา ก็แล้วแต่คันนะครับ ซึ่งเกิดจากเฟืองมอเตอร์อาจจะตกรางหรือเฟืองขบกันไม่สนิทนั่นเอง ปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจพบเจอกันได้ แต่ทางศูนย์บริการก็ยินดีแก้ไขให้ โดยใช้เวลาไม่นานนัก ปัญหาที่สามนะครับ เป็นปัญหาที่เริ่มเจอบ่อยขึ้น คือเรื่องของวัสดุหรืออุปกรณ์ เสื่อมสภาพหรือเสียไวกว่าเวลาอันควร โดยเท่าที่เก็บข้อมูลมาก็พบว่าหลายๆคนเริ่มพบอาการเหล่านี้ อย่างแรกเลยก็คือ ปัญหาจอเครื่องเสียงหรือเครื่องเล่นมีเดียตรงกลางแฮงก์หรือค้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเปิดตัวใหม่ๆ เจ้าจอตัวนี้ก็ได้มีดราม่ากันในกลุ่มพอสมควร เรื่องของสเปคตัวจอค่อนข้างมีความละเอียดต่ำ เรียกว่าไม่ค่อยสมราคาค่าตัวก็ว่าได้ และก็ไม่ใช่เครื่องเสียง สเปคตัวที่จำหน่ายในต่างประเทศอย่างแน่นอน และเรื่องสเปคไม่เหมือนกับตัวต่างประเทศยังไม่เท่าไหร่ ขอให้ใช้งานได้ดีก็พอ แต่ในบางรายกลับพบว่าปัญหาหน้าจอค้าง ขึ้นข้อความแจ้งเตือนความปลอดภัยและกดยืนยันหรือทัชสกรีนอะไรไม่ได้เลย แม้จะดับรถ เปิดปิดใหม่ ก็ยังคงค้างอยู่หน้า display เดิม จนบางรายต้องได้เข้าเคลมชุดเครื่องเสียงหรือเครื่องเล่นมีเดียเลยก็มี และอีกอาการที่เกี่ยวกับการเสื่อมคุณภาพของตัวอุปกรณ์ก่อนเวลาอันควร คืออาการยางรองแท่นเกียร์ที่เสื่อมสภาพ ซึ่งมีผลทำให้เกิดเสียงดังเหมือนเหล็กกระทบกัน หรือเสียดสีกันในย่านความเร็วต่ำ โดยมีหลายคนเจออาการนี้และได้รับการเคลมยางรองแท่นเกียร์จนอาการนั้นได้หายไป ซึ่งรถใหม่ที่เพิ่งส่งมอบได้ไม่นาน กลับต้องเจออาการเหล่านี้แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเลยทีเดียว และยังมีอีกหนึ่งเคสนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับงานวัสดุที่มีการเสื่อมสภาพไวกว่าเวลาอันควรนั่นเอง นั่นก็คือชุดโครเมียมนะฮะ งานโครเมียมที่เป็นชุดแต่งที่แผงข้างประตูอะไรต่างๆนี่นะครับ ตรงชายด้านล่างนั่นเองก็จะเห็นว่ามีงานโครเมียมแซมอยู่ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมาสังเกตดีๆว่ามันเริ่มลอกออกมานะฮะ เริ่มหมอง เริ่มมีขอบลอกๆนะครับ แต่พอดูดีๆแล้วงานชุดนี้ดันเป็นงานที่เป็นสติกเกอร์แทนนะฮะ ซึ่งไม่ใช่โครเมียมที่เกิดจากวัสดุจริงๆนะครับ แต่เป็นวัสดุโครเมียมที่เป็นโครเมียมสติกเกอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกค่อนข้างผิดหวังในส่วนงานชิ้นนี้นะฮะ ไม่คิดว่าจะเป็นงานสติกเกอร์นะฮะ เพราะว่าตอนแรกเขาคิดว่าเป็นงานโครเมียมแท้ แล้วก็พอมาเจออาการกัดกร่อนของตัวสติกเกอร์ ก็ทำให้เสียความรู้สึกไปนะฮะ เรื่องที่สี่นะครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนถามไถ่กันมาอยู่บ่อยเอามากๆเลยนะครับ ในกลุ่มในคลับของ HONDA HRV ซึ่งจะเรียกว่าเป็นปัญหาในเรื่องของงานวิศวกรรมการออกแบบก็ว่าได้ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าใน HONDA HRV ใหม่ ในรุ่น อาร์ เอส ที่เป็นรุ่นท็อปนั้น จะให้หลังคาในแบบเดียวเลยก็คือเป็นหลังคากระจก หรือที่เรียกกันว่าหลังคา Panoramic Glass Roof โดยเป็นหลังคาแก้วเต็มบานเลย และไม่สามารถเปิดหลังคาได้แต่อย่างใด เป็นเพียงหลังคากระจกนะครับที่เอาไว้มองท้องฟ้าหรือเม็ดฝนเท่านั้น และได้แบ่งการออกแบบเป็นสองตอน นั่นคือสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั้น จะมีแผ่นบังแดดที่แยกออกเป็นสองชิ้นมาให้ ซึ่งสามารถถอดออกเพื่อชมท้องฟ้าหรือเสียบเพื่อบังแดดได้ ซึ่งช่วงเปิดตัวก็มีดราม่าเกี่ยวกับเจ้าแผ่นนี้อยู่เหมือนกันว่า เมื่อถอดออกไปแล้วนั้น ไม่สามารถเก็บพับหรือม้วนเก็บได้แบบสะดวกสบายเท่าไหร่นัก เพราะต้องถอดออกมาเก็บใส่ไว้ในซอง และไอตัวซองนี้ก็ไม่มีที่เก็บไม่มีที่เสียบไว้ที่ไหนเลย อาจจะต้องวางทิ้งไว้บนหลังรถ หรือไม่ก็เสียบไว้บนหลังคาแบบนั้นเลย ส่วนหลังคาตอนหน้าของผู้ขับขี่นั้น มีม่านตาข่ายสีดำบางๆ ที่สามารถดึงปิดบังแสง หรือเลื่อนเปิดออกเพื่อรับชมหลังคาได้ แต่ประเด็นที่หลายๆคนบ่นกันก็คือ ม่านบังแดดนั้นไม่สามารถบังแดดเมืองไทยได้อย่างมิดชิด หรือกรองแสงได้ไม่ดีเท่าที่ควร และออกไปในทางบางเสียมากกว่า หลายๆคนที่ได้รับรถไปแล้วนั้นบ่นว่าเวลาโดนแสงแดดเวลาเที่ยงในวันที่แสงแดดจ้าๆ จริงๆพบว่าม่านมันเอาไม่อยู่ ทำให้แสงจ้าเกินไป แม้ว่าแอร์ในรถจะเย็นก็ตาม แต่แสงแดดที่แผดเผาอยู่ตลอดนั้น ก็ทำให้เกิดอาการหัวร้อนขึ้นได้ไม่น้อยเลยทีเดียว จนต้องมีงาน ดี ไอ วาย เกิดขึ้นมากมาย บางท่านต้องไปหาพวกแผ่นฉนวนกันร้อน มาซ้อนทับระหว่างตัวม่านกับตัวหลังคาอีกชั้น เพื่อลดความร้อนและแสงที่แยงตานั่นเอง แต่สำหรับคนที่ได้ใช้งานในรถแค่ช่วงเช้าขับไปทำงาน และขับกลับจากทำงานในช่วงเย็น อาจจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบนี้เท่าที่ควร หรือใช้รถในระยะเวลาสั้นๆ เช่นเวลาเที่ยง แค่ขับไปทานข้าวไม่ไกลนัก ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกร้อนอะไรมากมายก็มี ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องของปัญหางานวิศวกรรมการออกแบบที่สำคัญ สำหรับผู้ที่ต้องการรุ่นท็อป แต่ไม่อยากได้หลังคากระจก ก็ไม่สามารถทำได้ เกิดเป็นเสียงแตกสองประเด็นก็คือ ทางหนึ่งบอกว่าแสงจ้าและร้อนเกินไปเกินกว่าจะรับได้ ดีหน่อยแค่ในวันที่ฝนพรำ แต่กับอีกคนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น แค่หาฟิล์มเซรามิกดีๆ กรองแสงสัก หกสิบถึงแปดสิบ ก็เอาอยู่แล้ว กลับดีเสียอีกที่ทำให้ห้องโดยสารสว่างขึ้น และเท่มากๆ เวลาถ่ายรูปมุมเสยขึ้นไปเห็นหลังคา ได้อวดหลังคา Panoramic Glass Roof ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ และข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้า เป็นปัญหาที่ไม่อาจข้ามไปได้ นั่นก็คือปัญหาเรื่อง Error ของตัวรถที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว อาจจะไม่สามารถใช้งานต่อได้อย่างราบรื่น บางรายต้องรีบจอดข้างทาง บางรายอาจถึงขั้นต้องขึ้นสไลด์ออนนอนศูนย์เลยก็มี เรื่องปัญหา Error เรื่องแรก มีหนึ่งเคสที่ได้แชร์ประสบการณ์การขึ้นฟ้องเตือน เกิดความร้อนขึ้นกับกล้องที่มีไว้ตรวจจับหรือประมวลผลในเรื่องระบบ sensing ที่ติดตั้งอยู่ตรงกระจกบานหน้านั่นเอง สมาชิกท่านนี้ได้จอดรถไว้กลางแจ้งทั่วไปตามปกติ และได้ขับออกไปทำธุระ สักพักก็เกิดการฟ้องเตือนที่หน้าจอขึ้นว่า ตัวกล้องดังกล่าวเกิดความร้อนสูงเกินค่าที่กำหนด ในคำแนะนำตามคู่มือ บอกให้ต้องจอดรถในที่ร่มจนกว่าตัวกล้องจะเย็นลง จึงจะสามารถใช้งานไปต่อได้ ซึ่งแดดเมืองไทยในช่วงเดือนมีนาเมษาหรือพฤษภา มันก็จะร้อนมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว และถ้าต้องเจอความร้อนที่กล้องรับไม่ได้ในเวลาที่เร่งรีบ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังไม่พบว่ามีสมาชิกท่านอื่นเจอในลักษณะแบบนี้ และมีอีกหนึ่งเคสในเรื่องของปัญหา Error ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ โดยการเกิด Error สัญลักษณ์รูปเต่าคาน ซึ่งสัญลักษณ์การแจ้งเตือนนี้มักจะเกิดขึ้นกับรถที่เป็นรถ อี วี และก็รถ HYBRID ซึ่งสื่อความหมายถึงความไม่พร้อมในการใช้งานของระบบแบตเตอรี่ และมอเตอร์ขับเคลื่อนที่อาจจะมีอุณหภูมิที่สูงเกินกำหนด ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าต้องขับที่ความเร็วต่ำ อาการเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย โดยได้ปรึกษาทางศูนย์บริการแล้ว แต่ทางศูนย์บอกยังไม่เคยเจออาการลักษณะนี้ ทางเจ้าของรถจึงต้องใช้งานต่อไปก่อน และจะติดตามอาการต่อไปว่าจะเกิดขึ้นมาอีกหรือไม่ ซึ่งเราก็คงติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งก็ถือว่าอาการเหล่านี้ยังไม่ได้หนักหนามากมายอะไร ตัวรถยังคงขับใช้งานต่อไปได้ แต่ก็ต้องด้วยความระมัดระวังเท่านั้นเอง แต่ไอ้ที่เจอบ่อยๆจริงๆ เป็นปัญหารายวันอยู่ณขณะนี้ เห็นจะเป็นปัญหาเรื่องการฟ้องเตือน เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆ ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าปัดเรือนไมล์ซึ่งจากการศึกษาและเก็บข้อมูลมาสักระยะ เราพบว่าปัญหานี้เกิดขึ้นกับหลายๆคันหลายๆคน ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆหรือเหมือนๆกัน โดยลักษณะอาการคือขับรถอยู่ดีๆ ก็เกิดมี Error แจ้งเตือนขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์ บางรายเพิ่งสตาร์ทก็จะเกิด Error ดังกล่าว ซึ่งจะเป็นการ Error ลักษณะแจ้งเตือนเป็นสีแดง โดยฟ้องว่าระบบความปลอดภัยต่างๆ เกือบทุกส่วนที่เป็นระบบอยู่ใน Honda Sensing รวมถึงพวกระบบ Hill Hold Control ต่างๆ มีปัญหาซึ่งจะติดเป็น Error ฟ้องขึ้นมาเป็นระยะระยะเรียงกันทุก Error จนครบทุกรายการของระบบความปลอดภัย ซึ่งในขณะที่เกิดอาการนั้น ในบางรายนั้นสามารถขับขี่ได้อย่างปกติ แต่ในบางรายนั้น ตัวรถจะมีอาการเครื่องสั่น เร่งไม่ขึ้น ระบบเบรกไม่ตอบสนอง จนต้องรีบหาที่หยุดหรือเข้าจอดข้างทาง ในบางรายดับเครื่องสักพักและสตาร์ทใหม่ก็สามารถขับใช้งานต่อไปได้ แต่สำหรับบางรายจำเป็นจะต้องเรียกยานแม่ slide on ไปนอนศูนย์ และสำหรับการแก้ไขปัญหาของศูนย์บริการกับอาการเหล่านี้ บางรายบอกว่าทางศูนย์ได้นำไปเคลียร์โค้ดหรือลบโค้ด Error แล้วอาการก็หายไปสามารถใช้งานต่อได้ บางรายบอกว่าลบโค้ดได้ไม่นานก็กลับมาเป็นซ้ำอยู่เรื่อยๆ และบางรายนั้นจะต้องเข้าศูนย์ในอาการนี้หลายๆรอบ จนสุดท้ายจะต้องเปลี่ยนชุดโมดูลเกี่ยวกับระบบไฮบริดและกล่องควบคุม อาการจึงหายขาด ซึ่งก็มีสมาชิกบางท่านออกมาแชร์ข้อมูลว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ เกิดจากรถยังใช้เฟิร์มแวร์ในเวอร์ชั่นแรกอยู่ ซึ่งณปัจจุบันได้มีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ที่มาแก้บั๊กปัญหาพวกนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีปัญหานี้อยู่ควรจะได้รับการอัพเฟิร์มแวร์ใหม่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าถ้ามีการอัพเฟิร์มแวร์แล้วหายจริง รถล็อตหลังๆไม่ควรจะเกิดอาการนี้ ก็ลองไปสังเกตกันดูอีกทีนะครับว่าสมาชิกที่เขาเป็นอยู่เป็นรถในล็อตไหนเวอร์ชันอะไรนะฮะ ซึ่งอาการสุดท้ายที่เราพูดถึงณขณะนี้มีเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ใช้งานแล้วเจอปัญหากันเยอะและบ่อยมากที่สุดในกลุ่มในคลับ ซึ่งเรียกว่าเป็นอาการยอดฮิตก็ว่าได้ใครที่ยังไม่เคยเจออาการนี้ อาจจะต้องเตรียมตัวรับมือไว้กันบ้างนะครับ เพราะวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็เป็นได้ หรือใครที่กำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่ แนะนำให้เข้าไปศึกษาและติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ว่าเขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร และจะมีการเรียกจากผู้ผลิตให้เข้าไปแก้ไขให้หายขาดแบบไหนอย่างไร อยากให้ลองติดตามกันในคลับ Honda HR-V e-HEV ด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีกอาการหนึ่งที่จะมองว่าเป็นปัญหาก็ใช่หรือไม่เป็นปัญหาก็ใช่เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวระบบของตัวรถเองที่ถูกเซตค่ามาแบบนี้ นั่นก็คือการแสดงผลน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองก็คือระดับของการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หลายๆคนก็คงมีประสบการณ์ในการเติมน้ำมันที่แตกต่างกันนะครับ บางคนเข้าปั๊มเติมน้ำมันก็ต้องดับรถทุกครั้ง ตามขั้นตอนการเติมน้ำมันที่ถูกต้อง และก็แนวทางปฏิบัติที่ควรจะเป็นและก็ควรทำกันทุกคนนะครับ แต่บางคนก็มีที่ไม่ได้ดับรถนะฮะ อาจจะเกิดจากเขาเพิ่งเดินทางไกลมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่ไม่ได้ดับเครื่องนะครับ แต่ก็เติมน้ำมันเหมือนเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะครับ เวลาเติมน้ำมันเนี่ย จอแสดงผลระดับน้ำมันก็จะแสดงขึ้นตามขณะที่เราเติมเลยนะฮะ ถ้าเต็มถังก็จะขึ้นเต็มขีดแม็กซ์เลย แต่ว่าสำหรับ Honda HR-V รุ่นนี้นะครับ ในบางคันระดับน้ำมันจะไม่โชว์นะครับ ถ้าคุณไม่ดับเครื่อง ซึ่งมันจะไม่เรียลไทม์นั่นเอง แต่ถ้าหากคุณดับเครื่องแล้วเติมน้ำมันเนี่ย พอสตาร์ทขึ้นมาใหม่เนี่ย ระดับน้ำมันก็จะขึ้นตามที่คุณเติมเข้าไปนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาเซตมาก็แล้วแต่นะฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ดับเครื่องเนี่ย อาจจะไปพบว่าระดับน้ำมันจะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นเอง จนถึงขีดที่คุณเติมเข้าไปนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นในทันที อันนี้ก็อยากให้เป็นข้อสังเกตหรือแนวทางการปฏิบัติกันนะครับ ว่าถ้าอยากให้มันขึ้นเต็มตามขีดที่ตัวเองเติมเนี่ย ควรจะดับเครื่องนะครับสำหรับ Honda HR-V รุ่นนี้ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับรถยนต์ Honda HR-V e-HEV ซึ่งก็เป็นการรวบรวมปัญหาของสมาชิกเพียงบางส่วนเท่านั้น ไม่ได้เกิดอาการแบบนี้กับทุกคัน และบางคันก็ได้รับการแก้ไขปัญหาให้หายขาดจากศูนย์บริการ แต่สำหรับบางรายก็เริ่มออกอาการเซ็งๆไปเหมือนกัน ที่ต้องเสียเวลานำรถเข้าศูนย์บริการอยู่บ่อยๆ และเสียความรู้สึกกันไปไม่น้อยเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นปัญหาเพียงบางส่วนที่ได้นำมาพูดคุยเพื่อให้ได้ทราบและศึกษากรณีเหล่านี้ ซึ่งอาจจะมีปัญหาอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึง หรืออาจจะหาไม่เจอ หรืออาจจะไม่มีใครมาแชร์ หรืออาจจะมีปัญหาใหญ่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปศึกษากันในกลุ่มของ Honda HR-V ดูแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เกิดประโยชน์สำหรับใครที่กำลังสนใจ และกำลังหาข้อมูลเหล่านี้อยู่ และท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่ และได้เจอปัญหาแบบไหน ได้รับการแก้ไขที่แท้จริงอย่างไร ช่วยกันแชร์ข้อมูลลงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังรับมือหรือแก้ไขปัญหานี้อยู่ จะได้เกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกผู้ใช้งานรถยนต์ Honda HR-V e H E V กันต่อไป และท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณไปยังสมาชิกผู้ใช้งานรถยนต์ Honda HR-V ที่มีปัญหา และก็นำมาแชร์ลงในกลุ่มนะฮะ เชื่อว่ามันเกิดประโยชน์กับทุกๆคนมากกว่าเกิดโทษนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยละกันนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับที่ได้นำข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่ในอีกช่องทางหนึ่งนะฮะ และทางเราหวังว่าจะได้รับกำลังใจจากท่านผู้ชม โดยการกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ แล้วคอยติดตามกันต่อนะครับว่าคลิปต่อไปในช่วงปัญหาของรถใหม่ จะเป็นปัญหาของรถยนต์รุ่นใด หรือถ้าอยากให้รวบรวมปัญหาของรุ่นใดเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันเรื่อยมานะฮะวันนี้เรามีแฟนเพจทาง Facebook นะครับสามารถค้นหาได้จาก แอท Z-Element Channel นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอณขณะนี้ หรือท่านสามารถติดต่อโฆษณาได้ตามช่องทาง Facebook Fanpage หรือติดต่อทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นณขณะนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ